ครับกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงพารวยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาบัดพระอาจารย์โต้งนะครับ มาตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่น้อง เอฟ ซี และท่านหลายคนนะครับอืมพระอาจารย์เฮากะเมื่อเพิ่งนำกันว่าเลขขันน้ำมนต์เพิ่นหรือว่าเลขเก่งเพิ่นสิได้ตัวใดครับ ตามพงพารวยเบิ่งครับ
แม่นค่ะ
มักตัวใดล่ะแม่
มักมีแปดมีเก้ามีเจ็ดนี่แหละค่ะ แม่นเบิดเลยเนี่ยอาจารย์มีแต่ตัวงามๆหมดเลยสองก็แม่นหนึ่งเก้าเจ็ดโอ้มีแต่ตัวเด่นๆเลยค่ะ อืม
มันตัวเรียนเตี้ย
จ้ะเทิงว่าอาจารย์แพ้บ่สบายเฮ็ดขันน้ำมนต์
ซึ่งมันเมื่อยร่างกายเมื่อย
อืม
ถึงเมื่อยเฮ็ดงานนำล่ะแม่
ค่ะเทิงแบบมัน อันใดอันน้ำมนต์อันที่ว่าอันตาน้ำไหมมันสิมีอยู่ประเทศเฮามันสิมีอยู่สี่ทิศบ่
ให้นั่น ให้โยมแม่ไปเอาให้ตัวมื้อนั้น
ว่า
ไปเอาอยู่วัดคำชน
ค่ะ
ไปกับโยมป้า
อืม
ถ้าแม่แม่ก็บ่มาพอเราโทรบอกบ่ล่ะพร
บอกบอกพ่อสิทธิ์บอก
ก็มาบ่ทันเนาะอยู่ไกล
อืม อืมอันมื้อมื้อนี้ก็สิเลยไปนอนบึงกาฬพุ่นเด้อาจารย์
เอ้ามีงานหยังแม่
อันสิไปตามอันวัดอันดอนหมอทองกับอันคนที่อยู่ดอนหมอทองน่ะเพิ่นให้ถูกมาแล้วสิบเอ็ดงวดแม่อาจารย์สิงวดนี้งวดที่สิบสอง
โอ้ยฮอดท้องสิบ่แปรแล้วบ่
จังวะบัดพรพารวยลงคลิปยามใดล่ะคิดยากโลด
เอ้สิบเอ็ดงวดสิบสองงวดเพิ่นฮอดเอ้าวันนั้นมันอยากอันนั้นแล้วเดิเนาะ
<laughs> เออหมายคันมันฮอดเฮาบ่เคลื่อนนี่แสดงว่าคักเติบ
อืมหมอก็ไปตามให้เพิ่นลองเบิ่ง
ค่ะเราตามให้ เอฟ ซี จ้ะจ้ะลืมขากล่อง
ลืมขากล้อง
<laughs> ลืมว่าเบิดฟ้าวหลาย
ให้อยู่ลืมขากล้องมาลืมขาคนเนาะ
<laughs> การนมัสการค่ะ
ครับ เอาเจริญพรเด้อโยมแม่โยมน้องก็ได้
ค่ะก็ญาติพี่น้องก็เป็นห่วงค่ะ อาจารย์คะ
งานก็ไข้แล้วล่ะแม่
อืม
มันเป็นดอกมันเพลียเพลียถึงกะร่างกายเพลียถึงจิต
อืม อืม
เฮ็ดขันยามใดมันเมื่อยโลดถึงเฮ็ดงานนำแหน่มันก็เมื่อยตื่มกัน
ค่ะ ค่ะ ทั้งเป็นกรรมกรเองนี่แหละเนาะจับไอ้
แม่นถึงซอยสร้าง
ทั้งซอยสร้างจับกัง
สารพัดพูดถึงว่าตัวเลขมันก็สามตัวกับสองตัวล่ะแม่ลูกขอสามตัวเรา
อืม
ลูกหยุดเราสองตัวขอไม่
อืม แยกกันยืนบ่ค่ะ
แม่นบ่ได้ร่วมบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวห้าตัวคือเก่า
ค่ะ อืม
เพราะว่ากันพลาด
ค่ะ
และที่ลูกเอาลงร่วมในคันนั้นคือร่วมร่วมในเบิ่ง
ร่วมส ค่ะ
เลขห้าตัว
อืม
นั่นล่ะคือข้างบนจะเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
ข้างล่างจะเป็นเลขขันน้ำมนต์และจะมีตัวเลขห้าตัวที่ว่าลูกเขียนไว้แล้วก็สามตัวสองตัวนั่นคือว่าลูกขอสามตัวเราหยุดแล้วสองตัวขอไม่
ค่ะ จังว่ามื้อนี้มันมานี่ ถ้าเห็นก็ดีไป แต่คือก็คิดฮอดก็เลยอยากมาถามข่าวถามข่าวซะนะค่ะ
อ๋อ ไข้ขึ้นแล้วล่ะแม่พักแน่ก็ไข้ขึ้นแล้ว
ค่ะ อืมหมู่เขาเจ้าก็ถามว่าสิเห็นเพิ่นบ่ล่ะซั่นเห็นบ่เห็นก็ไปก่อนเถาะซั่นดอก
บ่ได้ที่ว่า YouTube ร่วมกันบ่แม่
ค่ะสิเห็นเพิ่นบ่ว่าซั่นว่า
แล้วก็พ่อเฮ็ดวันพานั่นแล้วก็หลังวันพามาลูกมาฝันตัว
สิ อืมฝันฝันว่างไดค่ะอาจารย์
ฝันว่าย่างประตูไอ้เปิดประตูมาจากกุฏินั่นล่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้จังจะไปบิณฑบาตเตรียมไปบิณฑบาตยามเช้าเนี่ย
ค่ะ
ย่างมามันเห็นตัวเลขลอยอยู่เทิงอากาศตัวบักใหญ่ประมาณซ้ำกุฏินี่ล่ะแม่ตัวเลข
อืม อืม
อืม
ลอยอยู่ข้างหน้านี่ล่ะข้างหน้าข้างหลังแม่นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เปิดประตูมาเลี้ยวเห็นตัวบักใหญ่
อืม
ที่ว่าเลี้ยวเห็นนั่นเจ็ดหนึ่งแม่
อืม
อืม
โอ้ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ ตัวเต็ง
ลูก
เจ็ดหนึ่ง
เน้นให้พร้อม
ค่ะ เจ็ดหนึ่ง โอ้ค่ะ
ตรงกับเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะอาจารย์
ค่ะ
แม่น
อืมห่วย
เป็นน้ำคิดคิดน้ำเลขเจ็ดหนึ่งว่าจะนี่ก็ได้มาฝัน
ค่ะ อัน
ถ้าเขาฝันยังฝันย่ำไหนมันมันบ่ค่อยพลาดแม่แม่
ค่ะ
ฝันกับแม่นโลด
อืม ถ้าฝันนี่เป็นออกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตีเป็นเลขได้เลยหรือการฝันเห็นเป็นตัวเลขนี่ก็เป็นตาซื้อไว้ซื้อไว้อยู่
ค่ะ
แม่ซึ่งเลขตัวเดียว
ค่ะ
กันกันมักนำ
ค่ะ
เป็นแค่เลขตัวเดียวเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดโยนโยนใส่รถนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กับสองเก้าลูกก็มัก
ค่ะ ให้ว่าหลัง หลังเฮ็ดน้ำมนต์แล้วยามมื้อแลงไปแล้วก็ฝันเลยบ่คะอาจารย์
แม่นฝันยามคืนของมือต่อ
ฝันยามคืนเลย
แม่นมือต่อมา
ค่ะ มื้อต่อมาเนาะ ค่ะ เปิดประตูกุฏิเฮานี่ล่ะติอาจารย์
แม่นเปิดประตูมาก็เลี้ยวเลี้ยวไปก็เห็นรถเนาะตัวมันตัวมันใหญ่ไหมแม่
ค่ะ
ตัวบักใหญ่วันมันใหญ่ใหญ่กว่ารถอีกไหม
โอ
อื้ ม
ค่ะ
ตัวมันก็ความความขีดความนั้นมันก็ใหญ่เนาะมันกว้างไหม
ค่ะ
มันเกิงอยู่ตัวบักใหญ่
ค่ะ โอ้ก็เป็นที่ฝัน ที่แม่นยำเนี่ยปกติอาจารย์ฝันตัวใดนี่มันสิออกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อืม
เด็กแนว
<laughs>
เด็กแนวเอ้ยเด็กแนว
เออ
อีกแล้ว
เด็กแนวเออ
ซื้อมาแต่ละตัว
ค่ะเออค่ะเอาวันนี้อาจารย์ก็สิได้สันเข่าเนาะค่ะเนาะค่ะ
ฉันเข้าแม่น
เพราะว่าแม่ก็สิเฝ้า
ฉันเข้าแล้วก็สิมื้อนี้สิได้ยกเสาข้างหน้ามุกข้างหน้าขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สามเสาเมื่อวานก็เทลิ้น
โอ้กันเวลาญาติโยมไปนั่งไปเช่าก็สิได้มีบ่นั่งมัน
แม่นก็สิ แบบนี้ล่ะแม่
โอ้แบบนี้เลยเนาะค่ะ
แม่นถ้าเป็นเสาแดง
ค่ะ เดี๋ยวสิไปส่องให้
แม่น
พี่น้องเฮาเบิ่งนำเยอะอาจารย์
แม่นบัดเดี๋ยวเพิ่นอยากร่วมสร้าง
ค่ะร่วมสร้างร่วมเฮ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
ฉาบข้างในก็ฉาบแล้วล่ะยังบ่แล้ว
ค่ะ
เริ่มไล่ฉาบออกมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นอยากถึงเลขยังบ่ออกก็ทำได้เนาะบุญ
ค่ะ
วันว่าถูกถูกก็ไปทำเนาะบ่ถูกก็บ่ทำก็บ่แม่น
ค่ะ ค่ะอาจารย์เพิ่นเห็นเพิ่นก็ศรัทธาเพิ่นก็อยากเฮ็ดโลดดอกค่ะ ผู้เพิ่นสายบุญ
พูดถึงว่าตัวเลขก็พิจารณาเบิ่งเด้อแม่
ค่ะ
ทั้งข้างบนก็เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
ข้างล่างเป็นเลข ขันน้ำมนต์
ค่ะอาจารย์ค่ะ
มีเลขหาตัวนั่นแหละถ้าพอมักจำให้ลูกจับก็
ค่ะ จับลองเบิ่ง
จับใส่เบิ่งเอา
ค่ะ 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 เอาวันนี้ขออนุญาตนะคะอาจารย์ให้อาจารย์สันเขาซะเด้อค่ะค่ะ
ครับ ครูบาบ่มาจากค่ำสองค่ำบ่ครูบา
<laughs>
เอาซั่นน่ะเด้อโยมแม่โยมน้อง
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
พุทธาดังกินข้าวก่อนก็ไป แม่
ค่ะที่ หมู่ถามไหมคะอาจารย์ ค่ะค่ะ ค่ะนี่ค่ะ พี่น้องปองไปค่ะนี่ก็ไปพิจารณาเนาะค่ะ
ครับส่วนตัวเลขนะครับเด้อ มีประกาศเตรียมจดด้วยครับหรือว่าแคปหน้าจอหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไป ส่วนตัวเลขพระอาจารย์นะครับส่วนทั้งบนจะเป็น เลขเก่งเลขสูตรเพิ่นนะครับ เลขเก่งเลขสูตรเพิ่นก็มีหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์สองแปด แล้วก็สามศูนย์ ส่วนเลขล่างก็มีหกหนึ่ง มีสี่หนึ่ง มีหกเก้า แล้วก็มีสี่เก้า ครับเลขขันน้ำมนต์เนาะครับส่วนทางหลังก็มีเลขขันน้ำมนต์ ก็มีแปดสองเก้า แล้วก็มีเจ็ดหนึ่งครับ ส่วนตัวเลขนะครับเด้อ เก็บหน้าจอไว้หรือว่ากดประกาศจดไว้นะครับพี่น้อง เปรียบเป็นแนวทางกับพงผู้รวยกันได้นำเสนอพี่น้องได้เบิ่งส้มกัน ส่วนตัวเลขก็มีเขามีออกเนาะครับมีเขามีรุดบ่ว่ากัน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็มาแบบบ่ตรงกันหรือว่ามาตรงกัน เพราะฉะนั้นก็เจ็บไปเสี่ยงไปฝันบ้างนะครับคงสุดท้ายก็มาแล้ว พงผู้รวยก็ได้ มานำเสนอพี่น้องในเบื้องส้มกันเพื่อเปลี่ยนแนวทางครับ ตัวเลขก็หลาย เพิ่นก็ไว้เป็นหลายตัวอยู่แล้วครับเป็นสองอย่างก็ว่าได้เนาะครับ มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมีเก้า หรือว่าบ่มักเพิ่นเขียนไว้ก็ไปประกบกันเบิ่ง จะอยู่หลักใดหรือว่าเป็นใดก็ พิจารณากันไป ขันน้ำมนต์เพิ่นเนาะครับมีแปดมีสองมีเก้า ก็แล้วมีเจ็ดหนึ่งครับสิเป็นบนหรือสิเป็นล่าง พี่น้องก็ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งนะครับเด้อ พงพรวยได้ มานำเสนอพี่น้องในเบิ่งส้มกัน ครับส่วนเรียกเก่งเพิ่นก็ ถือว่าบ่หลายตัวนะครับอย่างละสี่คู่ อย่างละสี่คู่ครับ มีบุญสี่คู่มีล่างสี่คู่ ย้ำทีนึงครับมีหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์ สามแปดแล้วก็สามศูนย์ครับ อันนี้เป็นเลขเก่งเพิ่นส่วนบน อันนี้ส่วนล่างก็เป็น หกหนึ่ง หรือว่าสี่หนึ่ง หรือว่าหกเก้า หรือว่าสี่เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ เตรียมแคปหน้าจอไว้หรือว่ากดไลค์กดแชร์ไป ครับ ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม พงษ์พารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อกราบขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาติดตาม มีคลิปใหม่ๆเด็ดๆผมก็สิลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วครับ กับโบจีมือเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบแล้ว ก็วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง ก็คือสิออกไป ก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ให้ได้โชค ให้ได้ลาภทุกท่านทุกคนให้มีถูกหวยรวยเบอร์ให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง ถึงรางวัลใหญ่ๆนะครับอืม ว่าเลยสิได้ มีอยู่มีกินเนาะครับเพื่อได้กินได้ทานไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป คนทำการทำงานก็สู้ไปนะครับอืมจังพงผู้รวยก็สู้ไปคือกันครับ หวังว่าสิบ่พลาด คลิปไม่ได้ต่อไปสู้ไปสู้เพื่อฝันสู้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เด้อสู้ไปครับทำงานไปเบิ่งไปมีเวลาก็เบิ่ง บ่มีเวลาก็ทำงานไป ส่วนตัวเลขก็ มักก็จดไว้บ่มักก็ผ่าน เพราะฉะนั้นก็เป็นเพียงแนวทางครับ ใช้ความพยายามในการรับชมนะครับเด้อ พงผู้รวยก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ